สวัสดีครับผม เอาละ
อ่ะก็
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องมาพบกับบ่าวต๋อยกกอกเหมือนเก่าเหมือนเดิมพ่อแม่พี่น้องนะ
พี่มานาเนี่ยนะ กักตัวเรียบร้อย แล้ว นะครับ แล้วก็
YouTube มาทำอะไรกันนี่
ตอนนี้พร้อมกลับมาทำ YouTube เหมือนเดิมแล้ว แล้วที่นี้พักที่ไหนครับหลังจากกักตัวเสร็จแล้วจะมาพักที่ไหนเอ่ย
ก็พร้อมเต็มที่เลย พักที่เดิม
อ๋อพักที่เดิมที่จะกักตัว
หายังที่เดิมอยู่
อ๋อ
ยังที่เดิม
นะครับ
แล้วก็
เอานะครับ พี่มานานะครับ
หลังจากทำไมกักตัว
หลังจากมาบ้านกกอกแล้วกักตัว
รอบที่แล้วเราไปกรุงเทพมาใช่ไหมครับ
ก็ไปรายงานตัวที่ปทส
แล้ว
อ๋อไป
อืม
ก
รายงานตัวมา
็ หลังจากที่ป่วยเนาะจากที่
อืม
อืม
เป็นข่าวที่ผ่านมาแล้วก็ กะว่า รักษาตัวแล้วดีขึ้นก็ว่ากะว่าจะมาทำ YouTube เหมือนเดิมนี่แหละ
ครับผม
กะว่าจะมาทำ
อืม
YouTube กะว่าจะมาที่บ้านลุงพลเหมือนเดิมแต่มาแล้วทีนี้ก็
อืม
ได้รับ ทางตำรวจ
อืม
เขาแจ้งมา
อืม
บอกให้ไปวันที่ไปคือให้ไปอีก2 วันที่คุณไปเลยประมาณแต่ว่าเราเรื่องสุขภาพคือมาครั้งแรกก็ยังมีอาการปวดหลังอยู่
อ
ครับ
ก็เลยขอืเลื่อนเขา
ม
ไป5-6 วันหลังจากนั้นเนี่ย
อืม
ก็เลยไปนั่นแหละพวกเราก็คือไปที่กรุงเทพไปรายงานตัวที่ปทสกลับมาก็มากักตัวเนาะ
อืม นี่ก็ไม่มีแผนเดินทางไปไหนไม่กลับอย่างเดียวนะ
ก็โอ้ยนะ
คงจะอยู่นี่ยาวเลยใช่ไหม
ถ้าเป็นไปได้นะฮะ
ไม่อยากกลับไป
อยากให้ อยู่กับที่ดีที่สุด
อ่า
นะฮะเพราะว่า นะฮะการกักตัวไม่ใช่เรื่องเล่นนะใจต้องหนักแน่นนะฮะ
ครับ
14 วันมันก็ไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันเนาะ
คือ 14 วันครึ่งเดือนนะ
มันครึ่งเดือน
อืม
ครึ่งเดือนนะครับครึ่งเดือน
โดยที่ไม่ได้ออกไปไหน
ใช่
อืม
มันโอ้โหมันรู้สึกว่า4 วันแรกนะฮะ ทรมานมาก
อ่า
ทรมานจริงๆคือเราทุกคนเนี่ยบอกตรงนะ
ว่าง่ายๆในบ้านที่พี่กักตัวนะมันไม่ใช่บ้านตัวเองมันไม่มีความสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเลยนะมันมีแค่บ้านโล่งๆใช่ไหมข้าวของ
ใช่มัน
อืม
อะไรก็มีเท่าที่เอามาติดตัว
ก็ ตอนนี้ก็ข้าวของก็พอมีอยู่ก็มีพวกเตียงนอนมีอะไรอยู่แต่ว่าถามว่าเราวันหนึ่งเราไม่ได้คุยกับใครมันอึดอัดนะ
อ๋อ
อืม
อืม
อึดอัดนะขออนุญาตนะ
อืม ครับ
วันหนึ่งเราไม่ได้คุยกับใครมันอึดอัดนะอึดอัดนะคือไม่ได้เจอหน้าใครไม่ได้อะไรยังไงเนี่ยมันรู้สึกว่ามันแบบโอ้โหแบบมันทรมานมากเลยอะ
ครับ อืม
เจอใครไปหามันดีใจมากเลย
อืม
เจอใครผ่านไปแล้วก็ทักทายมันมีความสุขมากเลยวันหนึ่ง
อืม
อืม
วันสองวันสามเนี่ย
อืม
ซึ่ง
อืม
มันไม่มีใครไป
ไม่มีใครไป
<laughs> แล้วมันทรมาน
<laughs> ครับครับ
นะ
ไม่มีคนคุยด้วย
อ๋อ
นะ
ครับ
เจอแม่ผู้ใหญ่บ้านโอ้ ดีใจ ที่เอาข้าวไปส่งไปบ้างไหม
<laughs> อบอุ่นอบอุ่นว่างั้นเถอะ
นะใช่
อบอุ่น
นะอบอุ่นดีใจนะแต่ว่าก็นั่นแหละก็มีแม่ผู้ใหญ่บ้านไปส่งข้าวแม่ผู้ใหญ่ไปส่งข้าวส่ง
อืม
อืม
น้ำก็โอ้เราก็ทำคอนเทนต์แม่ผู้ใหญ่เนาะ
<laughs> อืม
อืม
ครับ
นะแต่หลังจาก4 วันหลังนะก็เริ่มอยู่ได้
อืม
เริ่มปรับตัวนะ
อืม
ก็อย่างนั้นก็นั่งนั่งนอนนอน นะไลฟ์สดไปบ้างนะติดตามข่าวเพื่อนๆที่อยู่ที่นี่บ้างนะแต่
ครับ
อืม
ว่าเราก็ อยู่ในห้องเนาะอยู่มิดชิดอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าก็ออกข้างนอกก็อยู่ในบริเวณบ้าน
อืม
นะ
อืม
ครับ
นั่นแหละอยู่มาเรื่อยอยู่มาแต่ว่า4 วันแรกทรมาน
ครับ
ทรมานมากสำหรับคนที่ไปนู่นไปนี่เนาะ
ใช่
อืม
ทีเนี้ยพอ นะฮะครบวันที่14ทีนี้ไม่อยากจะออกนะ
อ้าว
เปลี่ยนใจ
อยากกักต่อ
อ้าวพัก
อยากจะอยู่ต่อ
โอ
อยากพักผ่อนแล้ว
้ย
เนื้อไม่ใช่อยากพักผ่อนนะมีความกลัว
อืม
เราไปนี่เพื่อนๆจะจำเราได้ไหม
เด
เพื่อนๆจะจำเราได้ไหม
อืม
เขาจะถามไหมว่าเราไปไหนมาเขาจะ
อืม
อะไรยังไงตั้ง 14วันทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหม
อืมอืม
อืม
อืม
ทุกเพื่อนจะยังไงนะงั้นไม่เป็นไร ขอนั่งทำใจขอนั่งคือมันมีความกลัวอยู่ในใจไงมาหาเพื่อนเพื่อนจะเหมือนเดิมไหม
อืม
คิดอย่างนั้นนะ
<chuckles>
เมื่อวานก็เลยอยู่ห้องอีก1
อา
วันเนาะแต่
พอออกมาปุ๊บ
อืม
โอ้โห
รู้สึกมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมเนี่ย
อืมอืม
14 วัน
โอ้โหแบบ
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
จากร้านในโพธิ
บรรยากาศ
Channel ก็หายไปแล้วน่ะ
เออหายไปแล้ว
ใช่ นะ
หายไหมโล่งแล้ว
ร้านหายไปแล้ว
อืม อืม
ร้านในประเทศเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
อืม
แล้วก็ทุกอย่างมันเขียวขึ้น
อืม
อืมอ้าว
แต่มิตรภาพยังเหมือนเดิม
อ่า
ครับครับอืม
นะเจอพี่ๆน้องๆเจอทุกคนก็ยังเหมือนเดิมเนาะ
อืมอืมครับ
อืม
ก็ด้วยความห่วงใยด้วยความคิดถึงกันเข้ามาทักทายกันเหมือนเดิมก็ประทับใจนะครับแล้วก็ขอบคุณกำลังใจเนาะที่
ครับ อืม อืม ครับ
ให้กันตลอดเสมอมา
ครับ
นะแต่ว่า
อืม
นั่นแหละก็ด้วยที่เรา ถามว่าการกักตัวก็เป็นการรับผิดชอบต่อสังคม
ครับผม
เพราะว่าทุกวันนี้ โคโรนา
อืม
ครับ
ไวรัส
โคโรนา
มันระบาดและมันค่อนข้างจะรุนแรงเนาะ
อืมอืม อืมช่วย
ค่อนข้างจะรุนแรงรอบนี้นะครับแล้วก็ทุกวันนี้เราก็ต้องระวังอ่ะเราไปในพื้นที่สีแดงพื้นที่สุ่มเสี่ยง
อืม
ถ้าไม่กักก็ไม่ได้เกิดมันมีเชื้อโรคเกิดมันมีอะไรขึ้นมามันก็คงไม่ดีที่สุด
ครับผม
สำหรับคนที่นี่
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยการกักตัวเนี่ยก็เป็นการที่ ทำให้เรารับผิดชอบต่อสังคมรับผิดชอบต่อคนในหมู่บ้าน
ครับ
นะครับ
อืมแสดงว่าพี่มานาเนี่ยทำงานใหญ่นะเนี่ย
อืม
ทำงานใหญ่ช่วยชาตินะครับผมถ้าเป็นอะไรมาเสียหายมาเนี่ย
ถูกฮะ
ต้องงบประมาณทางรัฐบาลเลยนะมาช่วยเหลือเนี่ย
พี่มานาฝากช่องด้วยนะ
อืม
พี่มานา
ครับผม
ช่องโพลี่ Channel
นี่นะฮะ
อืมมีจิตใจสูงส่งนะครับ
นะพี่
พอดี้ Channel
ผมพี่มานา
โอลิ Channel
ครับผม
อ่า
ฝากติดตามพอดี้ Channel กด
ครับ
อืม
กดข่ากดหัวตะไคร้ผมด้วยนะ
ติดตาม
เอากดหัวตะไคร้นะครับผม
ขอบคุณ ดันตอนนี้มีคนติดตามเท่าไหร่นะฮะ
ครับ
เออ
1,000 กว่าครับพี่
โอ
โอ้แป๊บเดีย้วเกิ
พันกว่าแป๊บเดียวนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ดได้กี่วันผัดตัว
ผมพันกว่านะครับ
ดัน 2,000ดัน
แล้ว
อืม
ครับครับพี่
2,000
หัวตะไคร้ใบมะกรูดด้วยครับผมแอดมานา
ครับผมใบมะกรูดด้วยใบมะขามด้วย
<laughs> นะครับผม
ครับ
เอา
พี่มานาเป็นตัวอย่างที่ดีในการมีวินัยในตัวเองกักตัว
ครับผม
รับผิดชอบต่อสังคมดี
รับผิดชอบต่อสังคมดีมาก
เออรับผิดชอบต่อสังคมช่วยชาติ
ขอบพระคุณมากแต่ว่าถามว่าอยากทำไหมไม่อยากทำแต่ว่าเราก็ต้องทำอะเนาะเพราะว่า
อืม
มันถ้ามันเป็นมามันก็ลำบากทุกคนใช่ไหม
ใช่
ครับผม
เราก็ต้
ถ้าเป็นมานี่เราอยู่ไม่ได้เลยแถวนี้เราจะแยกย้ายกันกลับบ้านเนี่ย
อง เป็นข่าวทั่วโลกแน่นอน
เออครับครับครั
ใช่ไหมฉะนั้น
<laughs>
บ
เนี่ย
ทางใคร
อ่า
เราก็
ทางมัน
ใช่
ช่วยกันครับช่วยกัน
กักตัวนั่นแหละดีที่สุดแล้วนะ
พี่มนาขอถามอีกครั้งนะคะที่พี่มา
โอ้พี่มานาเป็นตัวอย่างที่ดีนั่นเนี่ย
กักตัวพี่มานาไปจากไหนมาบางที FC จะไม่รู้บางท่านนะคะเนาะ
อ่า
มาจากกรุงเทพ ไปกรุงเทพคือเดิมทีอยู่บึงกาฬ
ครับผม อ่า
มาจากทองหล่อหรือเปล่าพี่มานา
ไปพักพื้นที่บึงกาฬแต่ว่าไปรายงานตัวที่กรุงเทพ
พี่มานามาจากทองหล่อหรือเปล่า
อ่า
อ๋อทองหล่อไม่ได้ไป
เอา <laughs>
บางเขน
อืมอืม
นึกว่าไปเที่ยวที่ทองหล่อมา
อ่า
ไปอะไรนะ
ปตส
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 นะแต่ว่าก็ดีแล้ววันนั้นไปก็อันนี้ก็จะเป็นพูดถึงความประทับใจขออนุญาตพูดนิดนึงเนาะ
ครับ
หลังจากที่ ลงจากเครื่องบินเนาะก็มีรถ
อ่า
ของบริษัทไม้บ้างมีมารับเลย
โอ
อืม
มา take care ตลอดเลย
้ครับ
ใช่ต้อง
อันนี้คือความ
ผม
ให้เครดิตมาก
ประทับใจ
อืม
อืมอืมอืม
ก็คือเดิมทีก็กะว่าจะนั่งแท็กซี่แหละนะเพราะว่ารถส่วนของเราก็อยู่ที่นี่แล้วแต่ว่าพี่เขาก็คุณอ้อมเนาะก็ขอบคุณอันนี้คือความประทับใจของแอดมา
ครับ อืมอืม
โอ้ครับครับ
นา เอารถมารับเลย รับส่งเลยตลอดที่อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยไปไหนมาไหนรับส่งด้วย
ต้องให้เครดิตด้วย
เออ
อ้อมบายมั่งมี
อ้อมใบบ้างมี
ครับโอ้
นะฮะ รูทีนแซดนะฮะ
ลูทินแซดนะครับผมอ่าอ่า
ใช่ยังไงก็ฝาก FC ทุกคนเนาะถ้า
อ้อมที่คอยดูแลพี่
อ่า
ใช่
นึกถึง
มานาน
ผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาก็รูทีนแซดเนาะพี่เขา
ใช่เขาดูแลเรา
อ่า
ก็ดูแลแอดมานาดีมาก
ดีมากนะพี่เนาะ
อ่าเรื่อง
พี่มานะครับ เอวใช้ได้ดี
อ๋อ
เปล่า
ก็ดีขึ้นนะครับตอนนี้นั่งนานๆยืนนานๆได้แล้วแต่ว่าก็ค่อยบ้างนะ
ครับ
เอวยังดีอยู่นะ
ได้แวะไปหาภรรยาหรือเปล่าครับกับลูก
ใช้งาน ได้หรือเปล่าครับพี่มานา
อ๋อไปอยู่ที่บ้านแล้วแหละ
ไปอยู่ <laughs>
อ่า
ใช้งานได้ยังครับพี่
ใช้งานได้ยัง
อ๋อน่าจะได้แล้วครับตอนนี้
เอ
เอาได้
อ่า
อ ต้องเอลดีต้องโยกโชว์นะ
มัน มันต้องลองนะพี่
เอา
โอเคแล้วตอนนี้ฮะก็โอเค
พี่พี่มานานแล้วมีใครไปต้อนรับที่อบอุ่นนะครับตอนที่จะไปปตสนะครับผม
ตอนนั้นก็ มีพี่ดาบมาไกล
อ่า
มีพี่อนุวัฒน์01 นะแล้วก็
อ่าอ่า อ๋อ
อ๋อทีมงานเรา
FC หลายคนอยู่นะครับที่ไปเยี่ยมไปให้กำลังใจกันมีพี่อ้อวันด้วยนะครับ
น่า อ๋อ
ไปแต่ว่าก็ไม่เยอะเนื่องจากก็สถานการณ์โควิดเนาะ
อ่ารักษา
ครับ
ก็ไปแบบ นะให้กำลังใจกันก็มี FC มีหลายคนนะที่
อืม
ครับ
ไปรอให้กำลังใจ
ต้องขอบคุณพี่ทนายสมเกียรติด้วยเป็นคนประสานให้กลุ่มนั้นไปหาพี่ดูแลให้
ใช่ก็ขอบคุณ
อ๋อครับผม
พี่ทนายสมเกียรติเป็นคนประสาน
พี่ทนายสมเกียรติเนาะใช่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 
ดาบมา ประสานดาบมาไกลให้ไปดูแลพี่ ครับผม
อ๋อครับครับครับนะ
ก็ใช่ใช่เพราะว่าวันนั้นเนี่ยคุณอ้อมบอกอยู่ว่าพอดีทนายสมเกียรติประสานมา
อืม อ๋อต้องขอบคุณทนายสมเกียรติแล้วก็ดาบมาไกลด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ครับผมอ๋อ
แล้วก็ทุกคนนั่นแหละ
ครับครับ
ที่ไปร่วมเนาะ
ครับผมใช่ใช่นะครับเราก็
ใช่ แต่ว่าก็ จริงๆนะบอกตรงๆถามความรู้สึกนะ
หอม
วันที่ไปอ่ะเครียดมากกลัวอันนี้พูดให้ฟังเลยแล้วกันกลัวมากนะถ้าเป็นไปได้อย่ามีคดีนะ
นี่นะคะฟัง พี่มนาว่า
อืม
ครับผม
ห้ามมีคดีนะฮะ
ห้ามมีคดี
กลับ
เครียดมาก
กันครับผมบอยแม่น้อง
ไปฟัง พี่มนาเปิดใจ
กลัว
เปิดใจเรื่องคดีนะคะพี่มนา
อ่า มันยุ่งยากเหลือ
กลัวมาก
เล่าให้ฟังหน่อย
เกิน
กลัวมากเพราะว่าโอ้มันเครียดมากแต่ว่าใช่ไหมฮะหนึ่งคนที่ไปเนี่ย
<laughs> ครับ
คือเขาไม่รู้จักกันก็จริงนะ
อืม
แต่เราเห็นเขาอ่ะ มันมีความสบายใจมาหนึ่งขั้นแล้ว
อย่างน้อยมี
เออ
นะ
ทีมงาน
หนึ่งคนสองคนเนี่ยได้คุยกันเนี่ยให้ มันรู้สึกว่ามันใจชุ่มขึ้นมา
ครับ
ที่ใจชุ่มขึ้นมาอย่างน้อยถ้าเราติดคดีอย่างน้อยเขาเป็นเขาแหละส่งข่าว
โอ
<laughs>
พี่มั้นนา
ติดคุกก็ยังคุย
จะได้เขาจะได้ส่งข้าวส่งน้ำเหรอโอ้ยเนาะ
ครับผม
ส่งแก้ข่าวให้
เราเนาะ
มิตรภาพที่ดี
เราบ้างอะไรประมาณนี้
อ๋อ
มันก็เลยทำให้เรา
คุณบารมีทั้งท่าน
หายกลัว
ครับ
ครับผม
ทนายดูแลแล้วก็ซ่อมใน
อะไรประมาณนั้นแหละแต่ว่ามันก็ผ่านไปแล้วเนาะ
ครับผมอันนี้เป็นความรู้สึกของพี่มนานะครับผม
ทนายสมเกียรติขอบคุณทุกๆคนนั่นแหละนะครับที่ช่วยประสานให้เนาะ
อืมอืมอืม ครับผมก็
กำลังใจขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ
ขอขอบคุณ
ครบระยะแล้วตอนนี้ก็
ครับขอขอบคุณนะครับผมพ่อแม่น้องพี่มานาก็กักตัว
ต้องหมดเวลา
14 วันอยู่ที่กกอกเรียบร้อยแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องครบแล้วก็ออกมานะครับวันที่ 15 ก็ออกมาแล้วนะครับผมพ่อแม่น้อง ก็ ขอ ขอบคุณพี่มานานะครับผมแล้วก็ทีมงานนะครับผมท่านทนายสมเกียรติแล้วก็ แอดมาไกลนะครับที่ประสานงานช่วยเหลือพี่มานาช่วงนี้นะครับผมช่วงที่ไปปตสนะครับขอบคุณมากนะครับผมยังไงก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งติดตามบ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ